สวัสดีค่ะโอเควันนี้เรามาอยู่กับสาวสวยสาวจีน สาวสวยสาวจีนเอ้ยเนี่ยเพื่อนของน้องนะคะคนนี้ไม่เคยออกกล้องมาก่อนเลยนะคะติ๊กติ๊ก
สาวสวย เพิ่งกลับมาจากเมืองลานะคะไม่เคยออกกล้องค่ะ
อุ้ยเป็นไทยทั้งนั้นนะ
ไม่ใช่จีนเหรอ
นี่ไปอยู่เมืองลาทุกคนเมืองลานี่ส่วนมากนี่จะแบบเขาพูดภาษาจีนใช่ไหมส่วนมากเป็นจีน
อืมใช่ ใช่
เหรอ
ส่วนมากเป็นจีนกับไทยใหญ่
อ๋อไทยใหญ่เราเนี่ยแหละเนาะก็คือแบบเมืองลาตอนนี้ปิด นะเขาเปิดหรือยังอะ
เขาเปิด เข้าได้แต่ต้องกักตัว
14 วัน
ไม่ใช่เดือนนึง
เหรอ เอ้ยเห็นเขาพูดกันว่า14 วันเอง
ไม่ใช่เดือนนึง
อ๋อ1 เดือนโอ้ไหนๆเพื่อนเราก็ไปอยู่เมืองลาแล้วทุกคนอยากอยากแบบ
เออ
<laughs> อยากฟังคำแนะนำตัว
คนเราก็มาอยู่ละ
เป็นภาษาจีน ภาษาจีนถ้าสมมติว่าแบบแนะนำตัวแบบ
อืม
สวัสดีสวัสดีเขาพูดว่ายังไงภาษาจีนอะ
你好
นี่ฮาวเอ้ย
อืม อืม
ผ่านไหมผ่านไหมนี่ฮาวนี่ฮาว
你好
แล้วก็
我叫นางเมย
เอาเจ้าน้ำเหมยหัวเจ้าน้ำบัวฟอง
อืม น้องมาฟัง
โอเควันนี้มาเรามา
ไป วันนี้มีคอนเทนต์จะไปจับปู
อะไรวะที่บอกต่อกัน
จับปูในน้ำบอกตรงๆเด้อค่ะมาแล้ว
คนนี้นะทุกคน
ผ่านแล้วเนี่ย
ไม่คนนี้เพื่อนคนนี้นะ ถ้าออกหน้ากล้องอ่ะจะไม่เอาด้วยแต่ว่าถ้าตอนนี้จะมาสมัครเป็นตากล้องของน้องนะคะจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
แต่ว่า
จะเป็นตากล้องหนึ่งวัน ให้กับน้องบัวฟองนะคะ
วันนี้ไม่ให้เป็นวันนี้ให้เป็นนางเอกก่อนเลยนะคะตอนนี้
นางเอกหรือว่านางจับปูคะวันนี้นางจะพามาจับปู
โอเคนะตอนนี้คือสาวงามเมืองลาจะพามาจับปูนะคะสาวจีนเมืองลา แค่จะให้พูดภาษาจีนนี่โอ้โห
เขาพูดไม่เป็นแล้วค่ะไปค่ะไปค่ะพูดภาษาไทย
ไปไปไป ไม่ให้เสียเวลานะตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะคะทางนู้นตกแล้วทุกคน ไปกันดีกว่า
น้องผ่านแล้วเนี่ยนะ
โอเคไปผ่านตลอดเพราะว่า ไม่พูดมาก คือตอนนี้เขาบอกว่าปูจะออกตอนแดดร้อนๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ฝนจะตกมันจะมีหรือเปล่านะคะ คือทุกคนในการแบบ เรามาจับปูแบบนี้มันต้องแบบ แต่งตัวแบบสมกับ เรามาจับปูแต่ว่า
เป็นลูกชาวนา
คนนี้ลูกชาวนาแต่คนนี้ เธอแต่งตัวอะไรมา
อะไร ตัวอะไรชุดนอนแบบไม่ได้นอนมั้ง
ใส่ผ้าถุงถุงเท้า ก็ใส่
ชุดนอนแบบไม่ได้นอน
อ๋อ
นอนมาลำนา
นอนไม่ได้นอน
ไปกันดีกว่านะคะทุกคน
สภาพแบบนี้จะมาจับปู
ไม่จับอันนี้มาก็อยากเจ๊ถ้าจะมาจับปูแบบ
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้ปูทุกคนปูอาจจะใส่ถุงแบบนี้นะคะ
เร็วเร็วเร็ว
เนี่ย อย่างรู้อะค่ะ
อย่างรู้อย่างรู้หรืออย่างดู
เนี่ยเราเห็นปูตัวแรกแล้วทุกคนเนี่ยเห็นไหม
อืม นี่
ตัวแรกนี้เราต้องเอานะ ถึงแม้มันจะแบบ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กก็ตาม เพราะว่าตัวแรกเขาบอกว่าโหหมาน
ภาษาไทยเขาเรียกว่าโฮมานะ มันภาษาไทยหรือมันภาษาไทย
หอยเอง เมื่อกี้น้องเหมยอ๋อนี่ก็ชื่อน้องเหมยนะ
อ๋อ
เนาะใช่ไหม
ส่วนตากล้องก็ชื่อน้องเหมย
อะไร รู้แล้วไม่ต้องบอกเขาก็รู้แล้วคนนั้นอะ อะไรเหอะ
ลังแล้วเราลังแล้ว
จะเป็นกล้องช่างงั้นน่ะ
เราจะจับตะกล้องเอง
เดี๋ยวแป๊บนึง หาปู เดี๋ยวอันนั้นที่เขา บอกว่าทำอะไรอยู่แบบนี้ ว่าจะคือกำเขีย
你们在干嘛？
เหมือนใจกำมา
你在干嘛？
หนีใจกำมา
嗯，
ถ้าไปก็คือซุยใช่ไหม
มือ
走，
มา
เฮ้ย
走也可以，睡也可以。
เจอ
ซุย ซุย可以
你要去哪里？你要去哪里？你来这里干嘛？
อ๋อ งงเติบ
หมายความว่าไง
ไม่เคยน้องก็เคยเรียนภาษาจีนมาก่อนนะ
เหรอ
แต่ดูเหมือนละ <laughs> ไม่อันที่เมืองลาวเขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่าภาษาจีนกลางหรือว่า
จีนกลางส่วนมากเขาก็ใช้จีนกลาง
จีน อ๋อทุกคนเข้าใจไหมที่น้องเหมยพูด
ได้ยินไหมเนี่ยเสียงเบาไปหรือเปล่า
อีกคำหนึ่ง
ไม่มีไมค์
ขออีกคำหนึ่ง
จีนกลางไหม ฮะ
เอาแทนคำหนึ่งแบบ
ทำอะไร
คำที่แบบลองทายว่าเราจะพูดถูกไหมอ่ะ
เออ你吃饭了没有？
ทุกคน
你吃饭了吗？
รู้ไหม
รู้ไหม
เขาชมว่าน้องสวย เอา
ไปดีกว่าค่ะไม่พูดแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไป
<laughs> เหมือนหลอกหลาข้างในใจเลยอะ แปลว่าอะไรเธอ
กินข้าวยัง
อ๋อเอ้ยกินข้าวยังเขายังไม่พูดจันจ๋าวะอีกแล้ว โอเค ทุกคนจีนกลางนะคะใครฟังรู้เรื่องบ้าง มา
เราก็ไม่ค่อยเก่งอะนะคะถ้าเก่งนี่จะมาพูดรัวๆให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เราพูดไม่เก่งค่ะ
นี่ถูกพูดถูกของเขา
แพงต้องพูดแพงไม่ต้องพูดถูกพูดแพง
โอเค มาปูมีไหนก่อน เดี๋ยวโทรถามแม่เธอสิ <laughs> บอกว่าปูเยอะมากเยอะมากไม่เห็นปูสักตัวเลย
เก็บไปหมดแล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่มันมาจับปูหรือมาชมวิวในนา
น่าจะมาชมวิวมาชมสาว มาดูสาว
มาชมวิวน่าจะมาชมวิวนะ
มาดูสาว
ฝนก็จะตก
ปูมันต้องออกมาสักตัวเลยเนาะ
ฝนจะตก
ได้หนึ่งตัวเนี่ย
ฟ้าจะร้อง
เนี่ยเป็นตัวตลกได้เลยนะเนี่ย คนนี้เป็นตัวตลกได้เลยนะเนี่ยร้องเพลงกลางทุ่งนา
มันไม่มีปูนะคะ
แต่มีอะไร
มีหอย
หอยตาย
หอยตายไปแล้วซะ
หอยตาย
ตาย
หอยมันตาย
หอยมันตาย <laughs> โอ้เสียงขำอร่อยมาก
คิดว่าเพื่อนพูดภาษาจีนอยู่
หอยตาย
ไม่ใช่นะหลอนหูไปหมดแล้วเนี่ย ดูปูปูตาย ปูตาย
แต่ว่ามันต้องมีที่ไหนสักแห่งเลยที่มีปูอ่ะ
เนี่ยปูตายเห็นไหมปูตาย
ตัวใหญ่ซะด้วย
อุ้ยมันมีเราไม่เห็นเส้นทางไปหรือเปล่า
อยู่ที่ไหนอะน้องเหมย
หรือเปล่า
เส้นทางปูไง เอ้า
มันจะมีจริงเหรอเนี่ย
ใช่มันได้ตัวหนึ่งโหมันไม่มันเลยอะ ไม่เคยทำอย่างนี้ก็ ตัวปวกมันเก็บติดอะไรอ่ะ แถวไหนอ่ะ <laughs> จะถามแม่แล้วทีนี้ เพราะว่าปกติแม่เขามาเก็บไง
แม่ไม่มาเก็บหรอฮะ
แม่เห็น
มีแต่คนนะคะที่อยากจะมาเก็บ
อยากกินปู โอ้โหปูในนานี่อร่อยมากหวาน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 กว่าน้ำตาลก็คือปูโอ้ฝนเม็ดฝนมาละ
มาแล้วจริงๆ
ใช่ แต่แดดร้อนนะ
มาแล้วแต่แล้วบอกว่า
ทุกคน เอาอีกละนี่ยังเป็นเพลงมาแล้วนะคะโกโกวาที่หนูอยากได้
อันนี้ไม่ใช่โกโกวานี่คือฝน
No ปู
แค่พูดก็คือมีเพลงหมดเลยอะ เธอจะเป็นนักร้อง 2021 เหรอ 2022
22
เสียงเพี้ยน แม่ ปูนี่มีตังไหนอะ
หาดีนะคะก็เพื่อนคนนี้จะเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะหมู่บ้านใกล้ๆกันอย่างโซกับบ้านกวางติดกันเลยนะคะถ้าเดินนะถ้าเดินแบบตรงๆแบบนี้มันจะใกล้ถ้าแบบ
เห็นบ้านกวาง
ขับมอเตอร์ไซค์มามันจะโค้งนิดนึงนะคะ ก็เพื่อนสมัยเรียนแต่ว่าไปทำงานที่เมืองรานะคะก็เป็น เช่นแบบ
นี่ไหนนะตุ๊กนี่ยังไม่
ขาย โอ้ย เหล็กสืบก็ไม่ใช่ช่วยแบบเป็นญาติแบบนี้เนาะเขาขายของแบบเนี้ย
เฮ้ยมานี่มานี่ปูตัวใหญ่ นู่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 เฮ้ยมันหนีบมือ
ไอ้
นู่
ไหน
นู่
ยังไงกับไก่
แม่
โอเค one two three ว้า
เออ
วได้จริงด้วย
ใหญ่
พอโทรหาแม่คือออกมาเลยนะคะ เพราะว่าปูนาเขาไม่อยากขัดคำสั่งคุณแม่นะ คุณแม่น้องหมู
ฮะ
เอาแต่ว่าคนนี้จับปูไม่เป็นจริงไหม
เรามาช่วยรู้ช่วยพูด
ช่วย
เราไม่ได้มาช่วยจับ
<laughs> เอามาทำอะไร
<laughs>
คุณมาทำอะไร นี่เขา บอกซื้อเหมียงนะ อ๋อ
ต้องตั้งใจดูมันถึงจะเห็น
แค่ดูสภาพการแต่งตัวก็คือเหมือนไม่มา นานแล้วอะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยมานานะคะเพื่อคุณบัวพองเท่านั้นที่ฉันจะมานา
โอ้โห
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 สำคัญมากนะพี่ฟอง
โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยหนีบมือ
<laughs> มึงพูดซะแบบเออเว้ยเว้ยนี่มือมึงแล้วเร็วเร็วสู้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 ดิมือ
โอ้ ยตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ย ใหญ่จริงๆ
ใหญ่จริงๆ
โอ้ย
ทำไมเป็นคนที่แบบ
ไม่เราไม่ชอบ
ปกติคือแบบว่าด่านที่เมืองลานี่เขาปิด อีกเนาะเธอมาได้ไงเนี่ย ก็มาได้เขาเปิด
ก็เราเขาเปิดไงเขาเปิดให้ออกมาแต่ไม่เปิดให้เข้า
ออก อ๋อ
แต่ตอนนี้เข้าได้แล้วนะคะ
อ่ะคือ จริงๆอะถ้าไปไปอุ้ยแป๊บนึง มันจะมีเส้นทางไปเมืองลานะจากเชียงตุงไปเมืองลาเนี่ยมันจะใกล้มากแต่ว่าเขาปิดเนาะปิดแบบถาวรเนี่ยไม่เปิดเลยอะแล้วก็เราก็ต้องไปทางโค้งอะโค้งไปทางเมืองยางเนี่ยแล้วก็กลับมาแบบเนี้ยถ้าเขาเปิดตรงที่แบบ เมืองลาเส้นทางตรงจากเชียงตุงไปเนี่ยมันน่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงเองวะเนาะ
อย่างมากก็2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเองนะคะใกล้มาก
ถ้าขับเร็วนี่1 ชั่วโมงครึ่งก็
เออ
ถึงแล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้
ทุกคนดูฝนสิ
เสียดายสิคือแบบ เขาปิดทางนี้แล้วก็ไปเปิดทางเมืองยางอ่ะแล้วก็ต้องโค้งไปเมืองยางแล้วก็กลับมาแบบเนี้ยมันคือใช้เวลากี่ชั่วโมงเนาะ
มันต้องอ้อมมันต้องเส้นทางมันต้องอ้อมมากๆ
อ้อมมากๆเลย กี่ชั่วโมงเนาะ
อย่างน้อย4 ชั่วโมง
เว้
4 ชั่วโมง <laughs>
ไม่คนไม่ได้เหรอ จากเหมือนจากเชียงตุงไปท่าขี้เหล็กเองเหรอ
ถ้าขับไว4 ชั่วโมง
ดูสิมันกัด
ถ้าขับช้านี่น่าจะมา
ค่ะ
ประมาณ5-6 ชั่วโมง
โอ้จากเชียงตุงแล้วอ้อมไปเมืองลานี่นะ5-6 ชั่วโมงเลยนะถ้าขับช้า โอเค
โอเคพอแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่พอที่คุยกับเธอเนี่ย
ไปต่อ
ไป ต่อ น้ำพักน้ำแดงที่เราหามาได้เยอะมาก
ได้ปู 4 ตัว4 ตัวใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
เลอะ
จบภารกิจเราจับปู
แต่ว่าเราจะไปตาม
ตอนนี้เรากำลังจะ กลับไปบ้านไปย่างปู แล้วไปจี่ปะ ไปจี่ปู จี่ปูกันนะคะ ไปค่ะ ไป
มันพูดตรงมากเลยอะทุกคน จนทุกคนไม่อยากตามไปดูอีกเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เราไปตามไปบ้านสาวสวยของเรา โอ๊ยกุญแจหาย
บ้านเก่าโบราณที่สร้างมา
สร้างมาด้วยมือของเราเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อายุบ้านน่าจะมี50 ปีกว่าไป
โอ้ my god จะสวยขนาดไหนอะทุกคนตามไปดู
ไม่ได้สวยค่ะแต่ไม่ได้หรูหราเลย
โอ้ยบ้าโอ้ยบ้า
ไปหัวห้องไอ้บ่าว
บอกหน่อยอะบอกหน่อยรุ่นนี้เหมย
พวกนี้แหละที่ล้อหนู
อ๋อที่บอกว่าน้องเหมยกินไส้กรอกนะมาไปตามไปตบมันเลยไหม
เอาไม่ เขาล้อเยอะเขาล้อเยอะ
เดี๋ยวตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ไปบ้านกันแล้วก็ไปคุยกับสาวคนนี้นะคะ มาจากไหนแล้วก็เกิดมาได้ยังไง
ไม่ต้องถามก่อนว่าได้ไงวะ
เกิดมาด้วยอะไร
ไปกันขอตกไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่าโอ้เริ่มแรงแล้วดิไปไปไป
เหลือมีไหม
นี่
ไปเลยคะ
ยำผลกลับ
ฝนตกหนักอย่างแรง
ถ่ายมาคนจบไม่แกงมาแล้วไม่เคย
ที่สุดเลยสิ
โอ้
เห็น
เปียกหมดเลยฝนตก
อาบน้ำเนี่ย
คือ
ดูฝนสิเร็วมาก
เมื่อกี้ฝนมาแรงกว่านี้อีก โอ้โห
สภาพอีข่อยไปอยากเมา
ไป ทุกคนแล้วก็ถึงบ้าน
น้ำเปียกเปียกน้ำ
แล้ว ไป เหมือนไม่คุ้มเลยเนาะ
ไป มันก็ไม่คุ้มตั้งแต่แรก
โหเปียกหมดเลย
แค่ดูเสื้อน้องก็พอดูออกแหละเนอะ
เปียกขนาดไหน
เปียกขนาดไหนฝนตกแรง
สภาพแต่ละคนมา ขึ้นบ้าน จะไม่อยากเมาแล้ว บ้านเก่าโบราณที่เชียงตุง
มันเก่าโบราณใช่ใช่
บ้านโบราณ พูดว่าบ้านโบราณไม่ต้องพูดว่าบ้านเก่า
โอ้ฝน
สับเปียก
เปียกทั้งหมดโอ๊ย
ปูออก อุ้ยมันคานไปนู่นนะเนี่ย
ไอ้หมอเงียบกันนี่
อยู่ให้เงียบเด้อ
แล้ว จับ
ตกลงผิดแล้วแหละที่เราชวนมันไปหาปูอะ
เดี๋ยวกูก็ชวนพูดใช่ปะ
ก็พูด
โอ๊ยหนักเหลือเกิน โอ้โห ออกจากไฟมาร้อนๆอยู่เลยนะคะ โอ้
น้องไม่สุกมั้ง
สุดเลย
สุกแล้ว
ชิมเถอะละ ทานเจ้าอันน่ะ มันหนังหักต้นเกี้ยงอ่ะสดๆเนี่ย ปกติกินไหมปูอ่ะ
ไม่เคย
ฮะ
ไม่เห็นแต่ หมายเลยมันได้ acting อันนี้เพื่อน
เนาะ ไม่กินคือปกติคือเขาก็แบบ หลังที่เราออกโรงเรียนไม่เรียนต่อก็คือไปทำงานเลยเนาะแล้วก็ไม่คิดที่จะไปอีกเหรอกลับมาเนี่ย
อยากกลับไปอยากอยู่บ้านค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ในน้ำไม่เป็นแบบนี้ดิ แต่นี้ดีมากไม่อยากไปค่ะอยากอยู่บ้านค่ะ เมื่อกี้อยู่ในน้ำไม่เป็นแบบนี้เหรอต่อปากต่อคำกับน้องมากเลยอะ อยากต่อยมากเลยตอนอยู่ในน้ำเมื่อกี้ จิ้มเตอินน้อง จิ้มเตอินแบบอินไหมเนี่ย เตี้ยใจน่ะน่าปูน้าเขาเนี่ย
ผมทำไม่เซ็น
อร่อยมากเลย
ให้ตากล้องใช่ไหม มาถือกล้องให้
ได้แล้ว
ได้แล้ว
มันอยากถือกล้องมากเลยอะทุกคนโอเคเดี๋ยวค่อยให้น้องเหมยกินคือจะบอกว่า วันนี้เราก็พาทุกคนมารู้จักกับ สาวเหมย ที่เพื่อนที่เพิ่งกลับจากเมืองรามานะคะก็
จากกันไปนาน
ฮะ
ห่างหายกันไปนาน
ห่างหายกันไปนานจากน้องเองทุกคนไม่รู้จักมาก่อน คือแบบเราเรียนด้วยกันแต่นั้นก็ออกไปคือไปทำงานเลยแล้วน้องก็อยู่บ้านแบบเนี้ยแหละเนาะอยู่บ้านแบบหงอยๆแบบเนี้ยเนาะ คือนางจะกลับมาแต่งงานนะคะก็เลย
อยู่บ้าน
<laughs> อยากไม่ใช่กลับมาทำงาน หาผัวก่อนไหม
หากันคุยก่อนไหม
ไม่ต้องหาในนี้แล้วแหละต้องหาในช่องน้องแล้วแหละ โอเคไปเป็นสะใภ้ไทยไหม
ไป ไป
ไอ้ยะละ ต้องเปิดเอาอีกอะ
ต้องหมดเอา
ขอให้เขาเอาก่อน นะก็สำหรับคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากเนาะก็ ขายฮาอย่างเดียว สองสาวขายฮาอย่างเดียวขายขำอย่างเดียวนะคะ
หายคำ
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะคือตอนนี้ฝนจะหยุดแล้วเดี๋ยวกินอะไรนิดๆหน่อยๆก็กลับขอลาเพื่อนสุดที่เลิฟของเราก่อน <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายสิ บ๊ายบายสิ
ไม่ต้องสมัครเป็นตากล้องแล้วนะต้องสมัครเป็นผู้จัดการน้องแล้วแหละบ๊ายบายสินะโอเคสวัสดีค่ะ จบยังไม่จบไม่จบอีกเหรอ
จะ
ไม่กดอีกเหรอ
อ๋อ